นี่คือว่า
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องหญิงย้อย พาแซ่บ Channel วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวที่แม่ย่าโม วัดสารลอยนะคะ
ก่อนมาช่วยด้วย
แล้วก็มีลาบค่ะวันนี้เรามาทำธุระมาไหว้แม่ย่า ขอพรก่อนปีใหม่นะคะก่อนเดินทางกลับไปทำงาน
เอาไหม
มาจ้ะเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันเดี๋ยวจะปรุง ยังไม่ได้ปรุงนะคะ มาจ้า สั่งเป็นบะหมี่แห้งนะ ก๋วยเตี๋ยวตรงนี้คือก๋วยเตี๋ยว ในตำนาน ของแม่ย่าโม วัดสารลอยเขาใครมาก็ต้องมาทานที่นี่นะคะ วันนี้ก็มาทานกับแม่ๆ พ่อเลยพ่อ สั่งใหม่ได้เลย สั่งได้สั่งเลยสั่งเลยค่ะ สำหรับเราต้องใส่พริกเพิ่มนะ มีถ้วยละ 18 บาทกับถ้วยเป็นถ้วยใหญ่จะเป็นถ้วยละ 36 บาท
ไม่โชว์ตีน
หมดแล้ว สั่งอีกได้นะแม่สั่งเลย
ดูตีนเขาเนี่ย
เปื่อยเลย มาจ้ะ เคลือบด้วยพริก
ที่คือจะพลิกมันมาสีเสียมันใหญ่เธอมันลื่น
มาจ้ะ พริกเคลือบพริกเข้ม
ใส่ตัง
ตามด้วยน้ำซุป ตีนไก่เปื่อยๆเลยนะคะ
กับตรงเลย
ตุ๋นได้เปื่อย
ต้องชอบต้องกปุก
ตำโคราช โคราชบ้านเอง ถ้าตำลาวจะไม่ใส่ถั่วดินนะ ถั่วลิสง แต่ตำโคราชจะใส่ถั่วลิสง แต่ก็ใส่ปลาร้าด้วย อร่อย ปลาร้าถึง ผงชูรสด้วย แซ่บมาก อันนี้ลาบ หมู ร้อนนะทุกคนอยู่สังกะสีร้อนมาก อร่อย ใครที่ยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ อันนี้ไม่ใช่ซีอิ๊วดำนะนี่พริกนะ น้ำอร่อยไหม
มันก็เผ็ด
แม่กินกับหนูไม่ได้หรอก
ดึงกระดาษตรงนั้นมา กระดาษ
ตามด้วยผัก
สี่เป็นแรงก็เจ๋เออ เออ แต่ผมกี่โมงเอามาสั่งเขาสั่งเยอะ โทรเขามาสั่ง
มันไม่ได้เยอะไง มันหนุ่มเดียวแบบจานช้อนเดียวอะ เย็นละลมเข้ามา ใบแอนทับไร มาเด้อแม่เอาบองประโอน หกก๋วยเตี๋ยว อารามจน6 บาทไง
อืม เลย ต้องเอาแรงไว้
นะ
ต้องเอาแรงไว้ตอนเย็นอ่ะ มึงสั่งไหมล่ะ เราให้ลูกมึงสั่งให้
เอาสั่งเลย มาค่ะ ขอตัวไป กินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณคนติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย